นายกรัฐมนตรียืนยันค่ะว่าให้ความเป็นธรรมกับธุรกิจอุตสาหกรรมโทรคมนาคมโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ ขณะเดียวกันก็รู้สึกข้องใจในการออกมาเรียกร้องของผู้บริหาร AIS ขออภัยค่ะของผู้บริหาร AIS เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่เคยมีข้อเรียกร้องแต่อย่างใดค่ะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีผู้บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS แถลงข่าวร่วมกับบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือ ดี แท็ก เรียกร้องความชัดเจนจากรัฐบาลต่ออุตสาหกรรมโทรคมนาคมและเร่งผลักดันให้เกิดการประมูลใบอนุญาต สามจี
Coda. It contains information on forty European ski resorts in five languages, and of course, a few helpful hints.
รวมถึงต้องการเห็นความเท่าเทียมกัน ในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมทุกการ แข่งขัน โดยนายกรัฐมนตรี ยืนยันว่ารัฐบาล ให้ความเป็นธรรมกับ
And Woody's mobile campaign for Fanta is a really, it's called the mobile advertising.
ทุกฝ่าย และกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที ก็ยืนยันว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติและหากใครมีข้อข้องใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ แต่ทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีระบุว่ารู้สึกข้องใจผู้บริหาร AIS ว่ามีเจตนาอะไรในการออกมาเรียกร้องครั้งนี้ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้รับหนังสือร้องเรียนจาก AIS มีแต่ข้อร้องเรียนจากทาง ดี แท็ก เท่านั้น อย่างไรก็ตามเห็นว่าการเรียกร้องของ AIS ไม่สามารถกดดันรัฐบาลได้ เพราะรัฐบาลยืนยันและให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย โดยมีนโยบายที่ชัดเจนในการให้ทุกฝ่ายแข่งขันภายใต้กติกาเดียวกันค่ะ
อันนี้ผมได้เรียนแล้วนะครับว่า ดี แท็ก เขาทำหนังสือร้องเรียนมา ผมก็ส่งให้กระทรวง ไอ ซี ที นะครับ แล้วก็ ไอ ซี ที เขารายงานเบื้องต้นยืนยันกับผมว่าเขาไม่ได้มีการเลือกปฏิบัติ แต่ว่าถ้าข้อเท็จจริงมันมีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะร้องเรียนมาก็ทำได้ อันนี้อันนี้ผมเข้าใจนะครับ เวลาที่บริษัทร้องเรียนมาอะไรต่างๆเนี่ย หน่วยงานมีความเห็นอย่างหนึ่ง ถ้ายังมีความเห็นไม่ตรงกันก็สามารถร้องเรียนได้ ไม่มีปัญหาครับ แต่ที่ผมข้องใจคือ AIS เพราะว่าไม่ได้มีการร้องเรียนมาแล้วบอกว่าร้องเรียนมา ไม่ทราบตกหล่นหรือเปล่าหรอกครับ แต่ว่าก็สามารถติดตามกันได้ครับ แต่ว่าที่มากล่าวหาเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่จริงอีกนะครับ